สวัสดีค่ะ Welcome to แบ่งปันความสุข by Pui นะคะ วันนี้ปุ้ยชวนทุกคนทำผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ค่ะ อร่อยแล้วก็ทำง่ายมาก เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลย ก็จะมีต้นหอมสองต้นนะคะ หั่นให้เป็นท่อนๆนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นแช่น้ำหนึ่งร้อยกรัม วันนี้ปุ้ยใช้เป็นวุ้นเส้นมันม่วงค่ะ แครอทหนึ่งร้อยกรัมค่ะ หมูสับหนึ่งร้อยกรัม ไข่ไก่สองฟอง กระเทียมสับหนึ่งช้อน น้ำปลาหนึ่งช้อน น้ำมันหอยหนึ่งช้อน น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่น้ำมันลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ เจียวกระเทียมจนหอมนะคะ จากนั้นก็ใส่หมูสับลงไปเลย ผัดให้หมูสุกนะคะ พอหมูสุกดีแล้วนะคะ ก็ให้ใส่ไข่ไก่ลงไปเลยค่ะ เราจะผัดให้ไข่สุกก่อนนะคะ เพื่อที่เวลาเรานำวุ้นเส้นลงไปผัดเนี่ย ถ้าเราใส่ไข่ไก่ทีหลังไข่เขาก็จะเละๆไม่สุกนะคะ ปุ้ยชอบให้ไข่เขาจะมีความแข็งตัวสุกแบบนี้ค่ะ ผัดจนไข่สุกดีแล้วนะคะ ก็นำทั้งหมูทั้งไข่นะคะ มาผัดรวมกันอีกหนึ่งรอบค่ะ จากนั้นก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลย วุ้นเส้น ถ้าใครใช้เป็นแบบวุ้นเส้นแห้งก็นำมาแช่น้ำก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่เราผัดไปเรื่อยๆนะคะ วุ้นเส้นเขาก็จะเริ่มสุกนะคะ ก็จะเริ่มเกาะตัวกันนิดหน่อยค่ะ ถ้าจะให้วุ้นเส้นไม่เละนะคะ ก็ให้ใช้ตะหลิวสองอันคลุกเคล้ากันแบบนี้ค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็น้ำปลาค่ะ ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็ผัดให้เขาเข้ากันค่ะผัดจนวุ้นเส้นสุก ทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ใส่แครอทลงไปค่ะ ตามด้วยต้นหอมนะคะ หลังจากนั้นก็ผัดให้ผักสลดค่ะ ใช้ตะหลิวสองอันแบบนี้ผัดนะคะ ก็จะทำให้วุ้นเส้นของเราไม่เละนะคะ ผัดจนทุกอย่างสุกเข้ากันดีแล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำทานดูนะคะ เมนูนี้อร่อยดีมีประโยชน์นะคะ สารอาหารครบถ้วน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ปุ้ยขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ